จบเกมนัดที่ ยี่สิบเก้า ของลิเวอร์พูลครับที่เปิดบ้านเจอกับนักบุญเซาแธมป์ตันที่แอนฟิลด์นะครับ ผลปรากฏว่าซาล่าครับ ยิงไปแล้วตอนนี้ในพรีเมียร์ลีกนะครับ ยี่สิบเก้า นัด
ไม่ถึงลูกสุด
ซัดไปยี่สิบเจ็ดประตูกับอีก
ทางแรกโดย
สิบเจ็ด แอสซิสต์ครับ
ตันยังสวนไม่
ตอนนี้เป็นผู้นำดาวซัลโวนะครับ ทิ้งห่างอันดับ สอง อย่าง
ซ้าย
ฮาแลนด์ของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึง เจ็ด ประตูด้วยกัน
ของลิเวอร์พูล
จากการซัดในเกมนี้ถึง สอง ลูกนะครับ แล้วก็ยังเป็นผู้นำแอสซิสต์นะครับที่จำนวน สิบเจ็ด ครั้งนะครับ
ฟานได
ทิ้งห่างอันดับ สอง เจ็ด ครั้งด้วยกันนะครับ ดัมสการ์ดจากเบรนท์ฟอร์ด
อ่าแล้วก็
ตอนนี้ซาร่านำทั้งดาวซัลโวและก็
จะจบ
ผู้นำแอสซิสต์รวมถึงพาลิเวอร์พูลตระงานรอ
เอาชนะ
การันตีว่าเป็นแชมป์อย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่เป็นทางการก็คือได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
สิบคะแนนนะครับ
รออย่างเป็นทางการเท่านั้น
สิบหกคะแนนช่วง
ตอนนี้ไม่มีอะไรหยุดซาร่าได้แล้วนะครับ
สามตันได้
เว้นเสียแต่ว่าบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลจะเป็นคนหยุดเขาครับ
แช่อยู่ที่
จะให้หรือเปล่าค่าเหนื่อยแพงๆที่บางโมต้องการ
สวัสดีครับ
ลุ้นกันต่อไปสำหรับแฟนหงส์นะครับ